สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแหวนแหวน ปวริศาประกาศจองน้องกวินทายาทหมื่นล้านศรีริต้าไฮโซกรให้กับลูกสาวในอนาคตซึ่งหลังจากที่สาวศรีริต้าไฮโซกรออกจากโรงพยาบาลเหล่าบรรดาเพื่อนร่วมวงการนั้นก็ได้แห่มาร่วมแสดงความยินดีกับลูกชายคนแรกอาทิกุ๊บกิ๊บบี้ฮาน่าแหวนแหวนวิกสกี้สุนิสาและใบเตยอาสยาม โดยงานนี้สาวฮาน่าได้โพสต์แคปชั่นว่าพวกเราเห่อหลานกวินแหละดูออกเกิดมาก็หล่อเลยลูกเอ้ยอีกทั้งงานนี้แหวนแหวน ปวริศาประกาศจองน้องกวินทายาทหมื่นล้านของศรีริต้าและไฮโซกรให้กับลูกสาวในอนาคตโดยแหวนแหวนนั้นได้โพสต์ข้อความระบุว่า Welcome baby กวินมาเยี่ยมหลานชายสุดหล่อน่ารักที่สุด So happy for you both กรศรีริต้าขอจองตัวไว้ให้ลูกสาวในอนาคตนะคะแต่ตอนนี้รอไปก่อนนะขอขอบคุณข้อมูลจาก ที news ขอบคุณค่ะ